ทำไมแกถึงได้น้ำยาแบบเนี้ย เมียโง่ๆคนเดียวยังรักษาไม่ได้
นี่มันเรื่องของผมแล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เกี่ยวสิ ก็เมียแกกำลังแอบเป็นชู้กับผัวฉันไง นี่แกรู้ตัวไหมว่าอีเปรแก้วมันจะหย่ากับแกเพราะมันจะมาแย่งพี่ไพไปจากฉัน แกจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้นะเข้าใจไหม
คุณเปลพูดชัดเจนแล้วนะครับคุณจอม คุณจอมควรจะกลับไปสงบสติอารมณ์ และยอมรับความจริงซะ
แล้วมึงมาเสือกอะไรฮะ มึงมาเสือกอะไร
จอม
อีนวล นี่มึงแอบสะกดรอยตามในมือถือกูอีกแล้วเหรอฮะ แม่งเอ้ย เหี้ยแม่งเอ้ย
เดี๋ยวจอม
เฮ้ย
โอ๊ย
นี่มึงจะปล่อยให้อีเปลมันฟ้องกูทั้งที่กูท้องลูกมึงอยู่เนี่ยนะ
โอ้ย มึงก็เรื่องของมึงสิ กูยังไม่เคยพูดสักคำว่าลูกกูอ่ะ
มึงยอมรับความจริงได้แล้วไอ้จอม อีเปลมันไม่เอามึงแล้ว สิ่งที่มึงต้องสนใจคือกูกับลูก ตอนนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่มึงยังเหลืออยู่เข้าใจไหม
มึงเลิกเพ้อเจ้อได้ละ น้ำหน้าอย่างมึงเหรอจะเป็นแม่คนได้ฮะน้ำหน้าอย่างมึงเหรอ ฮะ
ได้ มึงจะเอาอย่างนี้กับกูใช่ปะ งั้นกูจะเอาเรื่องของมึง ไปยื่นฟ้องที่สภาทนายความเอาให้มึงทำมาหาแดกต่อไปไม่ได้เลยมึงคอยดูไอ้เหี้ยจอม เหี้ย ไปกูเลย
เอาสิ ถ้ามึงอยากเห็นกูตกต่ำ กูก็จะตกต่ำให้มึงดู เฮ้ย
ก็โง่ซ้ำซากนี่ไง ลูกมันถึงเกิดมาไม่มีพ่อ
ไปแก้ปัญหาของตัวเองก่อนไหมฮะ ฉันว่าเราสองคนไม่น่ามีเรื่องให้เกี่ยวข้อง
เกี่ยวสิ ก็แกไปแย่งผัวมันมาไงมันถึงมายุ่งกับผัวฉัน
แล้วยังไง งี้ฉันต้องภาวนาให้มันแย่งผัวแกสำเร็จใช่ไหมไอ้จอมมันถึงจะได้เป็นของฉันสักทีอะฮะ
ก็โง่แบบนี้นี่เองถึงต้องยอมเป็นเมียน้อย แกคิดว่าคนอย่างมันจะยอมปล่อยถุงเงินอย่างอีเปไปง่ายๆงั้นหรอ เชื่อฉันเถอะ อีเปมันจึงเป็นก้างขวางคอแกแล้วก็เป็นหนามยอกฉันไปอีกนาน
นี่ คุณจะมาบรรยายอะไรให้ฉันฟังนะคะ
แกคิดเหมือนฉันไหมล่ะ ว่าถ้าคนอย่างอีเปลมันหายไปจากโลกนี้สักคน อะไรอะไรมันคงง่ายขึ้นเนาะ
แล้ว ฉันต้องทำยังไงอะ
แกก็หัดคิดดูสิ ลองใช้สมองดูบ้างเผื่อจะได้ขยับฐานะตัวเองสักที
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก